สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ไหย่น้อยมาถึงหัวหินตอน6 ทุ่มนะคะ ตรงบขสหัวหิน6 ทุ่มแม่น้อยได้เปิดโรงแรมอยู่ตรงบขสเลยนะคะ อยู่ตรงบขสเลยนะคะ อยู่ข้างในบขสนะคะ คืนละ 1,200 บาท บวกค่าอาหารเช้านะคะ เช็คอินเที่ยง เช็คเอาท์เที่ยง แต่ว่ามื้อนี้มาเช็คอินตอน6 ทุ่มก็ราคาเดิมนะคะ นี่ค่ะ บริเวณห้องนะคะ 1,200 บาท สถานที่ก็กำลังเปิดกระเป๋านะคะ ว่าจะอาบน้ำก็จะมีมินิบาร์ให้นะคะ มีตู้เย็น นี่นะคะ มีน้ำให้2 ขวด มีโต๊ะทำงานให้ มีทีวี มีแอร์นะคะ มี Wi-Fi ให้นะคะ ห้องน้ำก็โอเคนะคะ เป็นห้องอาบน้ำและเป็นอ่างอาบน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเครื่องใช้ให้ ก็มีหมวกคลุมผม มีสบู่ มีกระสาให้นะคะ มีตู้ล็อกเกอร์ให้ มีเสื้อผ้า มีที่เก็บเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ 1,200 บาท ถือว่าไม่แพงนะคะ ในกรณีที่เฮามาแบบว่า มันจำเป็นนะคะยามกลางคืน ส่วนข้างนอก นี่ค่ะ ซักผ้าตากผ้าแห้งเร็วนะคะ มีที่ตากผ้าให้ด้วยนะคะ บรรยากาศด้านหน้าสำหรับเร็ว6 ทุ่มนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะขอเวลาอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อน มื้ออื่นมีน้อยก็จะออกไปที่ชายหาด หาที่พักตรงชายหาดนะคะ เพราะว่าการที่เรามาตอนกลางคืนเนี่ย มันลำบากอยู่แล้วนะคะก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ถึงหัวหินนะคะ บรรยากาศบ่รู้ว่าจะเป็นยังไงยามเว็นนะคะ เพราะตอนนี้นี่มาถึงตอน6 ทุ่มที่บขสหัวหินนะคะก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ เท้าบวมนะคะ ก็เลยมันมาดึกแล้ว6 ทุ่มก็เลยเปิดโรงแรมอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โรงแรมที่เขามาพี่น้องมาหอดหัวหิน บขสหัวหิน มันจะอยู่ข้างในบขสมีโรงแรมเดียวนะคะ การพักก็เขาได้สะดวกสบายอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนตรงนี้ก็1,200ถามว่า1,200แพงไหมก็โอเคในระดับหนึ่งถือว่าก็ไม่แพงหรอกเพราะเรามาตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเขาสิไปหาที่พักอยู่ข้างในตรงหน้าหาดหนึ่งอันตราย เรามาสองแม่ลูก ถามว่าเราไม่กลัวมันก็ต้องกลัวไปก่อนแล้วเนาะมันคนละสถานที่พี่น้อยก็เลยบอกกับลูกว่าลงรถเสร็จเดี๋ยวเราพักข้างในพักโรงแรมก่อน เพราะว่าเคยมาแล้วรู้ว่าตรงนี้มันมีโรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยว มีอาหารเช้า อาหารเช้านี่เริ่ม 7 โมงถึง 10 โมงเนาะค่ะแล้วก็เช็คเอาท์ออกตอนเที่ยงเดี๋ยวแม่น้อยจะนั่งรถสามล้อเครื่องไปนำกันกับลูกเอากระเป๋าเอาหยัง ไปหาโรงแรมอยู่ตรงชายหาดนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการทำเลที่เป็นทะเลเนาะค่ะถ้า1,200เฮามาอยู่ตรงนี้เฮาบ่เห็นอิหยังแต่ถ้า1,200เฮาเข้าไปตรงชายหาดที่แม่น้อยต้องการสิไปนั่นมันจะมีบาร์เบียร์ มีริมทะเลย่างง่ายๆบ่ต้องใช้รถบ่ใช้หยังมันก็โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ามื้ออื่นแม่น้อยสิได้โรงแรมตรงไหนกันนะคะ ก็ สำหรับพี่น้องที่ต้องการสิมาเที่ยวแล้วบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นจั่งใดมาได้นะคะการมาหัวหินถ้าพี่น้องอยู่กรุงเทพมันมีรถไฟฟรีนะคะมีรถไฟฟรีนะคะจากหัวลำโพงมาหัวหินรถไฟฟรีนะคะออกตอนสายๆนะคะแม่น้อยจำเวลาบ่ได้นะคะด้วยรักจากใจจ้ารักมากจุ๊บๆ